เคยสงสัยไหมคะว่าห้องนี้คือห้องอะไร หรือว่าเป็นห้องแห่งความลับ วันนี้โบจะพามาไขข้อสงสัยนี้กันค่ะ ตามโบมาเลย สวัสดีค่ะ โบศศิธรแก้วสุมา มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการ EXAT Home Live วันนี้โบจะพามาชมพิพิธภัณฑ์การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือเรียกสั้นๆว่า EXAT Museum ตามโบมาเลยค่ะ และพี่ๆที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือพี่ๆที่คอยดูแลพิพิธภัณฑ์การทางพิเศษแห่งประเทศไทย รบกวนให้พี่แก๊ปช่วยแนะนำตัว เพื่อที่จะให้ชาวกรพรู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิไกร นภามาศหัวหน้าแผนกบริหารจัดการความรู้กองพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ และท่านที่หนึ่งครับ คุณภูริชัยแก้วเพ็งหรือน้องโทนี่ครับ ท่านที่สองครับ คุณวิรดาพิทักษ์สาลีหรือน้องฝ้ายครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์การทางพิเศษแห่งประเทศไทย เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นะครับ เราตั้งใจให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้พนักงานผู้บริหารและลูกจ้างของกทพของเรารวมถึงประชาชนบุคคลทั่วไปนิสิตนักศึกษาได้เข้ามาเยี่ยมชมเพื่อศึกษาประวัติจนถึงเทคนิคการบริหารการก่อสร้างทางพิเศษ แล้วเดี๋ยวพี่จะให้น้องโทนี่ครับเป็นคนพาน้องโบเนี่ยไปเยี่ยมชมในแต่ละโซนต่างๆ รวมทั้งเดี๋ยวให้น้องฝ้ายเนี่ยไปประจำที่จุดเล่นเกม ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดสำคัญของพิพิธภัณฑ์ในห้องนี้เลยครับ
พี่โทนี่คะ ถ้าคนที่จะเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มีขั้นตอนการลงทะเบียนอย่างไรบ้าง ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับผมไม่ยากเลยครับพิพิธภัณฑ์การทางเนี่ยก็เปิดรับทั้งคนในและก็คนนอกนะครับก็จะใช้การแตะบัตรนะครับเพื่อการเยี่ยมชมเป็นหลักเลย ถ้าเกิดเป็นบุคคลภายในเนี่ยสามารถใช้บัตรพนักงานเนี่ยหรือว่าบัตรลูกจ้างเนี่ยแตะได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยก็จะมีบัตรสีขาวนะครับเป็นบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี card นะครับเพื่อทำการลงทะเบียนครับเรากำลังจะเข้าสู่พิพิธภัณฑ์กทพนะครับในโซนที่หนึ่งนะครับชื่อโซนจากหมุดหมายจากอดีตสู่อนาคตนะครับจะเป็นการบอกเล่านะครับประวัติความเป็นมาของการทางพิเศษเลยครับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นการก่อสร้างเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอการจำลองการสร้างทางพิเศษเราก็จะได้เห็นกระบวนการก่อสร้างครับว่าการสร้างทางพิเศษโดยคร่าวๆเนี่ยมีวิธีการก่อสร้างอย่างไรบ้างครับในปัจจุบันนะครับระบบเก็บค่าผ่านทางของการทางพิเศษเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันสองระบบหลักๆก็คือระบบจ่ายด้วยเงินสดแล้วก็เป็น Easy Pass ครับในโซนนี้นะครับเป็นโซนที่สองนะครับชื่อโซนความทรงจำบนเส้นทางแห่งความสุขโดยวัตถุจัดแสดงชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับโมเดลอาคารศูนย์บริหารการทางพิเศษชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นศิลาฤกษ์ครับก่อนสร้างตึกอาคารศูนย์บริหารการทางพิเศษแห่งนี้นี่เองนะครับแล้วก็ชิ้นที่สามนะครับก็จะเป็นรางวัลนะครับเป็นเหมือนความภาคภูมิใจของชาวกทพครับ
โซนนี้มีอะไรบ้างคะพี่
ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสะพานพระรามเก้าเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอประวัติความเป็นมาของสะพานพระรามเก้านะครับงั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ และเดี๋ยวถ้าสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าสร้างเสร็จเนี่ยพิพิธภัณฑ์การทางเนี่ยก็จะจัดทำโมเดลนะครับมาวางคู่ขนานสะพานพระรามเก้า
ตอนนี้เรายังอยู่ในโซนสะพานพระรามเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นห้องลิฟต์นะครับสะพานพระรามเก้าเนี่ยเปิดใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับเสาสะพานพระรามเก้าเนี่ยข้างในนะครับก็จะมีลิฟต์ในลิฟต์เนี่ยเราก็ไว้ทำการซ่อมบำรุงนะครับนอกจากนี้ครับบนยอดสะพานพระรามเก้าเนี่ยก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเราได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับไปประดิษฐานไว้นะครับเพื่อเสริมสร้างความสิริมงคลให้กับสะพานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันเลยนะครับ
ไปค่ะ อ้าว หมดเวลาซะแล้วล่ะค่ะ ยังเหลืออีกสองโซนที่อยากพาไปชมพร้อมกับพี่ฝ้าย เพราะส่วนนั้นมีเกมสนุกสนุกรอเราอยู่ด้วย เดี๋ยวจะไปตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแฟนเพจ Facebook EXAT Home Life กันไว้ได้เลย และอีกหนึ่งช่องทาง แอดไลน์ EXAT Home Life แอดกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ